สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่ Talk with Me สนทนาสไตล์ภชิรวิชญ์ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เรามาในวันพฤหัสซึ่งเป็นวันไหว้บะจ่างของคนจีน ก็อาจจะมีความจุก อิ่มอร่อย บางคนชอบรสเค็ม บางคนชอบรสหวาน บางคนชอบแบบกวางตุ้ง บางคนชอบแบบแต้จิ๋ว บางคนชอบแบบไหหลำ แต่ทุกอย่างคือความอร่อยนะครับ ทานแต่พอดีนะ ระวังการร้อนในหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะมันอยู่พอสมควร อากูก็ทานเยอะมากเลย นะครับ ปาชิรวิทย์เนี่ยทานเยอะมากชอบบะจ่าง แต่ว่าก็กินตอนนี้ก็รู้สึกเจ็บคอเหมือนกันนะครับ อ่ะ วันนี้เรามาในวันพฤหัส เรามาพร้อมไพ่ Spell Castle อีกเช่นเคย ซึ่งเราจะเล่าเรื่องนะครับ ใน Talk with Me วันพฤหัส จะเล่าเรื่องของชีวิตของคนวันพฤหัส ประจำสัปดาห์นี้ว่าคนวันพฤหัสในรอบสัปดาห์นี้ชีวิตเขาจะเป็นอะไรและอย่างไรกันบ้างนะครับ ในช่วงแรก งั้นเราไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไม่พูดเพลงทำพร่ำ เรามาเริ่มเจอกันเลย กับคนวันพฤหัส เรามาดูสิครับ มันโดนกันว่าคนพฤหัสเป็นยังไงกันบ้าง คนวันพฤหัสนะครับ ไพ่ใบแรกที่ได้มา และการ โอโอโอเบื่อครับ ตอบอันดับแรกเลยครับ บางคนบอก เฮ้ยพี่มันแรง เออแรงจริง ไพ่นี่แรงเลย The Tower วันพฤหัสมีการทะเลาะกับตัวเองอย่างมากมาย สิ่งที่ตัวเองคาดหวังไว้ครับ มันมีการหักโค่น มันเกิดการเปลี่ยนแปลง มันเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนเป้าหมายนะครับ วันนี้เรากางตำราอยู่ข้างๆด้วยเนาะ เพราะวันนี้เราจะมาอิงเรื่องตำราด้วยนะ เราเปลี่ยนแปลงเป้าหมายนะครับ มาจากการที่ผิดหวังไม่ได้อย่างใจ มันเกิดการเสียใจไหม มันเกินกว่าเสียใจครับ คนพฤหัสจะไม่หาความผิดที่ใคร จะว่าความผิดที่ตัวเอง แต่ก่อนที่ว่าความผิดของตัวเอง เขาขอแก้ไขปัญหา การที่ผิดพลาด การที่ผิดพลั้งเหล่านั้นก่อน เขาเสียใจมากไหม เขาเสียใจมากนะครับ แต่ตัวเองจะจมอยู่กับความเสียใจไหม ผมบอกถ้าคนที่ยืนจมอยู่ความเสียใจ คือคิดเยอะคิดมาก สไตล์คนพฤหัส แต่คนพฤหัสเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ย ถ้าคุณลุกมาพลิกทุกอย่างบอกอ๋อทุกอย่างในโลกเนี่ยมันไม่เที่ยงแท้และแน่นอน แต่ถ้าเราปรับได้ เรารับสถานการณ์ได้ช่วงเนี้ย ได้รับข่าวแบบ จริงๆนะ ผมพูดตรงๆ หลังจากปล่อยฟรีมาเรียบร้อยแล้วมันคือโลกแห่งความเป็นจริง ผมพูดทุกคนลูกค้าที่เขาขอคำปรึกษาลูกศิษย์ที่มาพูดคุย บอกเนี่ยคือโลกแห่งความเป็นจริงละไอ้สอนหน้านั้น สามสี่ เดือนมาเนี่ย มันโลกแห่งความฝันกับการพักฟื้น แต่นี่คือโลกแห่งความเป็นจริง งั้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เรื่องราวที่เกิดขึ้น มันเลยหนัก มันเลยเป็นเรื่องที่แบบหุ้ยมันได้เกิดการตั้งใจไว้ก่อน มันเลยเกิดปัญหาสำหรับชีวิตของคนวันพฤหัสอยู่พอสมควรงั้นเตรียมรับมือหน่อยครับข่าวไม่ดีแน่นอนแต่เตรียมรับมือไว้ปรับเปลี่ยนตัวเองไว้ทุกอย่างมันจะไปในทางที่ดีคราวนี้เรามาดูสิครับว่าไม่ได้ทางที่ดีหรอกมันพร้อมที่จะจัดการอะไรได้มาคราวนี้เรามาดูเรื่องการงานของคนวันพฤหัสครับ การงานคนวันพฤหัสนะครับมีความอึดอัดใจมีการตรวจสอบครัวคุณเองก็ต้องตรวจสอบตัวคุณเองก็ต้องมีการพูดคุยมีการที่รีเช็คทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องเพราะปัญหามันได้เกิดขึ้นมันเกิดจากจุดตรงไหนผมบอกแทนบางทีอย่าเพิ่งหาคนผิดปัญหาจุดที่มันเกิดข้อบกพร่องที่เราคุยกันใช่ไหมงั้นการงานมันตกเป็น The Lovers กับหัวมีความอึดอัดใจมีความเบื่อหน่ายปัญหามันซ้ำๆอีกแล้วอะทำไมปัญหามันให้แก้ไขไม่จบไม่สิ้นและทุกครั้งคุณต้องไปลงไปนั่งแก้ไขตรงเหล่านั้นบอกมันรั่วเขาก็เรียกคุณมันเสียเขาก็เรียกคุณมันหมดอายุเขาก็เรียกคุณมันขาดเขาก็เรียกคุณมาถามว่าตัวคุณเองเข้าไปทำอะไรไปหาความผิดหาคนผิดไหมเดี๋ยวก่อน คุณค่อยๆแก้ไปสิ่งที่สำคัญคือต้องอุดรูรั่วให้เกิดหยุดการรั่วไหลก่อน พอหยุดการรั่วไหลแล้วแล้วคุณค่อยๆแก้ไขนะครับกับปัญหาที่มันเปรียบเหมือนว่าการรั่วตรงนั้น ให้มันเรียบร้อยนะครับมันพอชั่วคราวแล้วทำไงมันเกิดการถาวรอยู่ในนานมากขึ้นอาจจะทำได้หนึ่งวันอาจจะเผื่อทำไปหนึ่งอาทิตย์อาจจะเผื่อทำไปหนึ่งเดือนอาจจะเผื่อทำไปสามเดือนหรือหนึ่งปี เนี่ยคือทำเผื่อเสร็จแล้วค่อยมานั่งดูว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงเนี้ยมันเกิดข้อผิดพลาดหาเหตุของผลที่เกิดขึ้นนี้อย่างไรทั้งที่เราจะมี investigate คือการสืบสอบหาพูดคุยสัมภาษณ์สอบถาม มากขึ้น แต่เริ่มต้นด้วยความอึดอัดใจไหมสัปดาห์นี้บอกเลยว่าอึดอัดใจกับปัญหาเหล่านี้ทั้งรู้รู้ทั้งรู้แต่ทำอะไรไม่ได้เพราะมันจะต้องเกิดคุณมีหน้าที่ต้องแก้ไขงั้นคุณก็แก้ไขไปก่อน นะครับโอเคคราวนี้มาดูเรื่องการเงินคนวันพฤหัสสิครับว่าเป็นยังไง คนพฤหัสนะครับการเงินจริงๆเลย ผมมองเห็นสองด้านตอบด้านแรกก่อน คนพฤหัสนะครับต้องเอาสิ่งที่ตัวเองมีออกมาเพื่อจัดการปัญหา จัดแจงระบบใหม่ จัดการอะไรใหม่ๆสิ่งที่มันเกิดเกิดขึ้น คือผมไม่ตีว่าคุณช่วยคนณช่วงเวลานี้ผมตีผมมองเห็นว่าคุณช่วยคนมานะก่อนหน้านี้แล้วตอนนี้มันเกิดปัญหาสำหรับตัวคุณ มันเกิดปัญหาสำหรับตัวคุณงั้นไอ้คนที่คุณช่วยเหลือไปคุณก็คาดหวังว่าเขาจะตอบรับกลับมาเขาพูดคำแรกครับยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะให้คืนเพราะยังไม่ถึงกำหนดนี้ เจ็บปวดไหมเจ็บปวดเพราะถึงเวลาของเขาเนี่ยคุณให้เขาเลยทันทีแต่ถึงเวลาของคุณทั้งที่เป็นสิ่งที่เป็นของคุณเขาบอกยังไม่ถึงเวลา สิ่งที่คุณต้องทำคือต้องเตรียมสำรองเผื่อจ่ายไว้ สำรองเผื่อจ่ายคืออาจจะต้องเอาส่วนของตัวเองจ่ายไปก่อนส่วนตรงนั้นไม่ต้องมานั่งคิดถึงเมื่อกี้เราเล่าให้ฟังว่าอย่าเพิ่งไปหาคนผิดอย่าเพิ่งไปตามคนผิดอย่าเพิ่งไป เฟ้นหาที่คนผิด จัดการแก้ไขปัญหาให้เรียบร้อยก่อน แล้วหลายๆอย่างมันก็จะค่อยๆคลี่คลาย นะครับคราวนี้ มาอีกด้านหนึ่ง คนวัน พฤหัส การเงินเดือดร้อนไหมมันมีเรื่องที่ต้องจับจ่ายมีเหตุผลเต็มที่เลยในการที่ต้องปรับปรุงแก้ไขซ่อมแซมในสิ่งที่มันต้องเสียหายแต่ถ้าเสียซ่อมเยอะจนมันเกินเยียวยาซื้อใหม่ครับ ในการที่เปิดเสียเงินไปเพื่อสิ่งใหม่ๆเพื่อปรับปรุงเพื่ออะไรมันดีมากขึ้นสำหรับชีวิตของตัวเองบางครั้งบางทีครับ กระจกแตก กระจกโทรศัพท์แตก หล่นไปแล้วมันแตกคุณทำไงโดนฝนแล้วมันโดนฝนหล่นไปแล้วแตกทำไง สถานการณ์อย่างเงี้ย ซ่อมดีไหม ซ่อมอ่ะไม่รู้เสร็จเมื่อไหร่ บางทีอะไรไม่มีด้วย เสียเงินซื้อใหม่ถูกกว่า ไอ้โทรศัพท์ที่รุ่นที่แบบคอลเกตกลางๆราคาถูกๆช่วงนี้เยอะแยะมากมาย คุณสมบัติดีๆเยอะแยะมากมาย คุณก็มีโอกาสเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ถามว่าคุณจงใจไหมมันจะเรียกว่าจงใจก็ได้นะแต่คุณก็ถึงจังหวะที่คุณจะต้องเปลี่ยนพอดีเงินก็จะหมดกับเรื่องเนี้ยอุปกรณ์การสื่อสารคอมเสียมั่งโน้ตบุ๊กเสียมั่งแท็บเล็ตพังมั่งอาจจะต้องอัปเกรดข้อมูลอัปเกรดโปรแกรมมีโอกาสโดนไวรัสทำให้แรมหลายๆอย่างมันเสียต้องไปนั่งซ่อม เนี่ยคือจุดที่เห็น นะครับแต่ที่ผมเห็นเนี่ยก็คือโทรศัพท์หล่นแล้วมุมแตก นั้นบอกเปลี่ยนคุ้มกว่าซ่อมนะจ๊ะท่องไว้สำหรับคนวันพฤหัสนะครับทำเพื่อตัวเองเพื่อได้ผลประโยชน์ในอนาคตที่ดีมากขึ้นก็สมควรที่จะทำคราวนี้เรามาดูเรื่องความรักครับ ความรักของคนวันพฤหัสเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่คุณแม่งตั้งท่า โมโหไหมโมโหอึดอัดไหมอึดอัดพูดอะไรออกไหม ทำไมวะทำไมคิดว่าฉันไม่รู้ ทำไมต้องชอบคิดว่าฉันไม่รู้สึกทำไมชอบคิดว่าฉันไม่มีความคิดหรือไม่ชอบคิดว่าฉันไม่มีหัวใจหรือชอบคิดว่าฉันไม่โง่แล้วตามไม่ทันเนี่ยความคิดหรือความรู้สึกของคนวันพฤหัสถ้าพูดถึงเรื่องความรัก อึดอัดใจกับมัน เครียดกับมันอุตส่าห์ทำให้อุตส่าห์ผมจะชอบพูดเสมอถ้าคิดเกิดว่าเอาอุตส่าห์อย่าทำมันเหนื่อยเปล่าตั้งใจทำให้ ไหมไม่คุณจะคิดคำว่าอุตส่าห์โดยเสมอสำหรับคนวันพฤหัส ก็บอกว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็อุตส่าห์ทำให้ ไม่ทำไมไม่เข้าใจอ่ะอุตส่าห์เป็นห่วงทำไมไม่เข้าใจ คุณเป็นห่วงนี่คือความรู้สึกคุณนะ เขารับรู้ความเป็นห่วงคุณแต่สิ่งที่คุณอยากให้เขาทำ มันคือสิ่งที่คุณอยากได้ เนี่ยคือปัญหาของคนวันพฤหัสเพราะคนรักจะขัดใจ คนรักจะไม่ค่อยนำพาซึ่งความสบายใจมาให้เท่าไหร่ เพราะเขามองว่าคุณก็อีโก้เยอะ คุณก็นะทิฐิสูง บางครั้งบางทีเขาก็ฝืนคุณมั่งเขาต้องการดัดแต่ไม่ไม่เข้าใจว่าคบกันแล้วต้องมานั่งดัดหรือปรับบางทีบางครั้งเราปรับเขาไม่ได้ก็ต้องปรับตัวเราเองครับ บางทีบางครั้งผมจะพูดแนะนำคนหลายๆคนว่าอุ้ยงัดไปมันก็ไม่ได้คุ้มอะไร เสียหายเปล่าๆถ้าทำเพื่อความสะใจทำไปแต่ลืมนะหยิกเนื้อ หยิกเล็บเจ็บเนื้อพูดคำนี้งั้นทำไปถ้าไม่ดีขึ้นก็อย่าทำ ข้ามข้ามมันไป อย่าไปหาเรื่องเป็นเรื่องทะเลาะและช่วงวันนี้มีปัญหาการทะเลาะได้ง่ายหน่อยหนึ่งคุณก็มาคิดละหน่อยหนึ่งคุณก็พูดแทกหน่อยหนึ่งคุณก็เหน็บแรงละ เพราะมาจากอารมณ์ที่คุณเก็บไว้ไง งั้นก็แนะนำว่าอย่าเอาไปเก็บอะไรไว้เยอะข้ามๆมันบ้างแล้วมันก็จะโอเค นะครับคราวนี้เรามาดู สุขภาพของคนพฤหัสครับ สุขภาพของคนพฤหัสมันเป็นโรคประจำตัวการเจ็บป่วยอุบัติเหตุมีแน่นอนแต่ก้าวไม้กับหูอุบัติเหตุนี้จะนำมามาซึ่งการรักษาเดินนะและเยื่องยาและยาวนานบางคนครับบั้นเอวมีปัญหาบางคนอยู่ก็กระดูกปิ้นบางคนบางทีก็หมอนรองกระดูกปิ้นบางคนก็อยู่ก็เจอเนื้อก็เรียกเจอเนื้อกระดูกทับเส้น ประสาท บางคนก็เป็นเรื่องออฟฟิศซินโดรม สะบักจมไหล่จมเอวเคล็ดหลังเจ็บหลังยอกตกหมอนนี่คืออาการป่วยของคนวันพฤหัสแต่จริงๆแล้วถามผมเน้นที่ไหนผมว่ามันไม่เกิดอาการสองอย่างที่ผมเห็นเลยนะหนึ่งคือตกหมอนมันปี๊ดขึ้นหัวไง สองน้ำในหูไม่เท่ากัน โรคที่ต้องรักษาโดยที่อยากต้องอยู่นิ่งๆยืดเยื้อและยาวนาน อย่าให้ไปถึงขั้นเฟือกหักเอ้ยขาหักใส่เฟือกเลย มันจะดูรุนแรงเกินไปแต่ก็ระมัดระวังไว้หน่อยมันก็มีการที่เอื้อมไปถึงแต่ผมว่ามันยังไปแล้วไม่รัศมีที่รุนแรงเท่าไหร่นักก็ลองมองดู นะครับ ก็โอเคครบละสำหรับคนวันพฤหัสใน Talk with me วันพฤหัสยาวเลยครับบอกเจ็บคอนะเนี่ย ใส่เต็มเลยอากู อ่ะ ถ้าใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องบ้านธาโรด้วยนะครับคราวนี้เรามาในช่วงที่สอง แล้วอย่าลืมใครอยากดูดวงใครอยากเรียนใครอยากอบรมก็ติดต่อได้ครับช่องทางต่างๆของทางบ้านธาโรนะครับเรามีคอร์สอบรมมีคอร์สเรียนและมีรับพยากรณ์กันอยู่ อันนี้ ผมกำลังนั่งคิดอยู่ว่า เรามาใน episode ที่เท่าไหร่ที่เก้า ในทาโร่ สามร้อยหกสิบองศา episode ที่เก้าเนี่ยมันขึ้น episode ใหม่สำหรับไพ่ The Magician เอางี้แล้วกันผมทำตาม concept เพราะนั้นมันเปิด The Fool ไปแล้ว ผมจะไม่เล่าถึงหน้าไพ่ตามปกติ ผมจะเล่าในในแบบเดิมที่เราทำคือ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ในแต่ละเรื่องก่อนให้จบนะครับแล้วเราเข้าดูตามหน้าไพ่ปกติตามตำราของสำรับเนี้ยที่มีอาจารย์คนไทยเขียนไว้นะครับ เขาเรียกจริงๆชื่อโหนชาไม่ใช่โหนชาศิลป์โหนสหัสยานใช่ครับใช่ไหม ใช่อาจารย์สุดเขตนะครับใช้ชื่อกับว่าไพ่ทาโร่พยากรณ์หนังสือเล่มนี้ผมได้มานานพอสมควรละเป็นหลัก สิบกับยี่สิบปีขึ้น เป็นแรกๆที่เป็นนักพยากรณ์เลยทำให้หลุดทำให้ออกจากวงจร ในการที่ติดกรอบได้เลยทันที ทำให้รู้ว่าไพ่เนี่ยก็อยู่ในหมวดของโหราศาสตร์ซึ่งอยู่ในหมวดของจิตศาสตร์ผมจะพูดคำนี้โดยสม่ำเสมอคราวนี้เรามาพูดถึง The Magician ถามทำไมผมถึงมาพูดเรื่องนี้ก่อน เพราะผมบอกว่าผมเริ่มต้นด้วยไพ่สำหรับนี้จริงๆในความอยากได้ พอเริ่มต้นก็คือ Rider Waite นั่นแหละพยากรณ์โดย Rider Waite ไพ่ของอาจารย์ขุนทองนั่นแหละที่คนไทยเรียกยิปซีแต่ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ที่อยากได้เพราะสวยมากช่วงนั้นแล้วผมเห็นหน้าไพ่เนี่ย The Magician เนี่ย มันมันตราตรึงไปในใจเป็นไพ่ที่ตราตรึงในใจผมจริงๆนะครับคราวนี้เราจะมาเล่า The Magician ในแบบของ ภชิรวิชญ์ในทาโร่สามร้อยหกสิบองศา The Magician นั้นเนี่ย เราเล่าถึงสถานการณ์ สถานการณ์เขาต้องรวบรวมครับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นสถานการณ์อะไรล่ะ สถานการณ์ที่เขาต้องใช้องค์ความรู้สิ่งต่างๆมาประมวลเพื่อนำเสนอ สิ่งใหม่ๆ ให้เกิดขึ้น The Magician เหนือหัวเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของทุกๆอย่าง ถูกไหมครับ The Magician เริ่มต้นที่หมายเลขหนึ่ง The Magician มีการแวดล้อมด้วยดอกไม้ดาบโล่ถ้วยคทา The Magician แต่งตัวโดยมีผ้านั้น The Magician ผ้าใบกำลังจะปลิวงั้นแสดงว่าเขาเพิ่งเดินทางแล้วลงมานั่ง เขาจบการเดินทางหรือยังเขายังใส่รองเท้าบูทอยู่ทั้งนี้เขาอยู่ในเมืองเขายังเตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดอยู่งั้นเขาเป็นการเตรียมตัวเพื่อจะเดินทางต่อไปงั้นสถานการณ์ของ The Magician ก็คือเป็นการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับ The Magician ถ้าจะเล่าถึงที่ไหน เขาบอกจริงๆแล้ว The Magician ตรงเนี้ยมันเหมือนสถานที่พักแหล่งพักนะครับสถานที่ตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นถิ่นที่พักถิ่นรวมนะครับบางตำราอาจจะเขียนว่า เป็น ทางแยก เขาเรียกสี่แยก junction ในภาษาอังกฤษเนี่ยสามแยกสี่แยกเนี่ยแต่เป็นตัวรวมทุกอาสายจะวิ่งมาชนในที่เดียวกันแต่ไม่ใช่แต่ถ้าถามผมในสถานที่ที่เป็นบ้านผมมันเหมือนเข้ามาแล้วเป็นชานพัก หรือเข้ามามันเป็นตรงเนี้ยเป็นเป็นลานพักแล้วโดยส่วนมากจะเป็นเขาเรียกว่าไง ร้านอาหารหรือโรงแรมระหว่างทาง โรงแรมระหว่างทางหรือร้านสมัยก่อนที่ผมเห็นไพ่ใบนี้ผมเห็นนึกถึงเรื่องอะไรรู้ปะโรงเตี๊ยมในหนังจีน แหล่งที่พักระหว่างทางแหล่งที่พักคนเดินทางก็จะเจอเจอคนมากมายหลากหลายมีการแลกเปลี่ยนความรู้โดย Magician คนที่ช่างพูดช่างคุย งั้น The Magician เป็นใคร The Magician ไม่ใช่พ่อค้าครับแต่เป็นคนที่ชอบแลกเปลี่ยนความรู้ The Magician รู้จักคนไปทั่ว คนไปทั่วรู้จัก The Magician ไหมน่าจะต้องรู้จัก Magician แต่ไม่ได้สนิทนะ แต่ The Magician สามารถสนิทกับคนได้ทั่วไปคือสำหรับ Magician คนทุกคนเนี่ยถ้าจะสนิทกับเขาเนี่ยมันจะมีเลเวล งั้นคนที่เป็น Who ของ The Magician คือ The Magician รู้จักคนทุกๆคนสามารถสนิทกับทุกๆคนได้แต่คนในคำว่าเป็นคนสนิทของ The Magician มีน้อยมาก The Magician รู้เรื่องของทุกคนแต่คนจะรู้เรื่องของ Magician น้อยมากงั้น The Magician เป็นคนที่ เก็บตัวพอสมควร ชอบพูดถึงเรื่องของคนอื่นไม่ชอบพูดถึงเรื่องของตัวเองแต่ Magician เลยถึงเป็นคนกลางที่สามารถพูดเรื่องอะไรก็ได้ ให้คนอื่นเข้าใจในแบบที่เขาเป็นเพราะ The Magician สามารถไปนั่งในหัวใจของคนคนนั้นได้ งั้นคน The Magician จะเป็นคนลักษณะประมาณนี้ เราไปแล้วว่าสถานการณ์อะไรสถานการณ์ที่ไหนสถานการณ์นั้นคือใคร แล้วเมื่อไหร่ล่ะ จริงๆแล้วอ่ะก่อนการเริ่มต้น The Magician จะกำเนิดโดยเสมอเพราะองค์ความรู้จะเกิดก่อนเมื่อคุณคุณเคยลองมาคุณจะขับรถไป เนี่ยไอ้อย่างนี้ตอนที่ผมอยู่เอ่อบางรัก ผมจะไปตอกจันผมต้องคิดก่อนว่าผมจะไปตอกจันเวลาเนี้ยสมมติว่าเป็นเวลาบ่ายสี่โมง ผมจะไปยังไง จะไปตรงไหนที่รถไม่ติด จะไปในรูปแบบไหนนั่งรถเมล์ไหมนั่งสองแถวไหมนั่งมอเตอร์ไซค์ไหมนั่งสำล้อไหมนั่งรถไฟฟ้าไหม มันมีรูปหลายหลักฐานไหมจนถึงกระทั่งเดินไหมเพราะรถมันติดไงสี่โมงเย็น เดี๋ยวไปเช่นกันมานั่งคิดประมวลก่อนว่าจะจะอะไรยังไงงั้นเวลาอะไรก็ตามมันจะเป็นเวลาที่เริ่มต้น เป็นเวลามัน just in time มันไม่แตกต่างกับ The Fool อย่าง The Fool อยู่มันจะเกิดก็เกิด แต่ The Magician เนี่ยมันเป็นการที่คิดไว้อยู่แล้ว มันไม่ just in time แต่มันเป็นการเวลาที่จะเริ่มต้น ตรงนั้นเขาเรียกเขาเรียก time to start โทษทีไม่ใช่ just in time just in time คือ The Fool เอ่อก็เนี่ยเป็นเวลาที่จะเริ่มต้นทำอะไร นั่นคือสถานการณ์ทั่วไป นะครับเราไปแล้วว่าสถานการณ์ทั่วไปมันจะเกิดอะไรที่ไหน ใครเมื่อไหร่ และทำไมถึงเกิด The Magician เอ่อทำไมถึงเกิดสถานการณ์สถานการณ์เนี้ยทำไมอธิบายคำว่าสถานการณ์เนี้ยยังไงกับไพ่ The Magician ในคำว่าสถานการณ์อะไร จริงสถานการณ์เนี่ยต้องการคนที่เป็นส่วนกลางคือสถานการณ์ที่คนที่ไม่คุยกันไม่รู้เรื่องต้องการคนที่มีความรู้ในเรื่องนั้นๆมาช่วยอธิบายในเรื่องที่เขาไม่รู้หน่อย การอธิบายนี้ไม่ใช่เป็นครูเป็นเหมือนกับเอ้ยขอความรู้หน่อยสิพอจะรู้เรื่องนี้หรือเปล่า เมื่อไปเที่ยวจะออกการทำงานเลยทันที และทำไมต้องเกิดก่อนนะเพราะต้องการความรู้ไงมีความขัดขุ่นข้องหมองใจ The Magician ก็จะออกทำงานทันทีเพื่อไข เพื่อเล่าเรื่องราวที่ได้เจอเจอเรื่องราวที่ได้ไปพูดคุยแล้วมาเล่าว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนนำเสนอ น่ะคือสถานการณ์ทำไมถึงเกิดสถานการณ์เหล่านั้น แล้วมาพูดถึงเรื่องคำว่า how ทำอะไร The Magician ในเรื่องคำว่าสถานการณ์ในสถานการณ์ The Magician เนี่ยทำอะไร ว่าจริงแล้วเขาอยู่เขาก็เดินมาครับ ทุกคนเหมือนรอคอยเขาอยู่ ทุกคนเหมือนคนรอคอย The Magician อยู่ The Magician ทำอะไรเดินมาถึงปุ๊บ The Magician ก็พูดเลยครับ เนี่ยผมประมวลผมรวบรวมมาเรียบร้อยหมดแล้วมันเป็นเรื่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พวกคุณเข้าใจกันไหมขัดตกบกพร่องไม่สงสัยตรงนั้นมาบอกผมได้เลยเนี่ยลักษณะของการกระทำของ The Magician ในเรื่องของคำว่าสถานการณ์ จะจบแล้ว ในเรื่องของว่าสถานการณ์ใน ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ที่เล่าไพ่อ่านไพ่แนะนำไพ่ในสไตล์ของอากูภชิรวิชญ์นะครับในทาโร่สามร้อยหกสิบองศาประจำวันพฤหัสที่ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งมาเป็น episode ที่แปด ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องบ้านธาโรต์ด้วยนะครับ ส่วนใครสนใจในการที่จะเรียน ในการที่จะอบรม หรือในการที่จะขอรับคำปรึกษาผ่านไพ่ ผ่านลายมือ ผ่านศาสตร์ต่างๆที่ผมได้เรียนมากับประสบการณ์ ยี่สิบ กว่าปีขึ้นเนี่ย ก็จะติดต่อนัดหมายตามลิงก์ที่แปะไว้ข้างล่างได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ